คุณพระช่วย นี่บ้า
อร่อยจังวะ
นี่ครับเชฟเจมส์แนะนำมาครับ Yakinikukitan นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันลุย เตรียมรับแรงกระแทกเลยวัยรุ่น มันที่เอามาทากระทะ ก็เหมือนเนื้อที่เรากินบ้านเราแล้วนะ ตกเย็นแล้วคนครับทุกคน เครื่องเคียงนะฮะโอ้โห มากมายก่ายกอง
ผมไม่แน่ใจว่าเขากินจะหมดเปล่าใช่มันหมดแล้ว
คุณพระช่วยจุจุ
ดอกไม้กินได้ แต่จริงๆไม่ต้องกินก็ได้
ขอใส่เกลือนิดนึงมาครับอ้าว
เนื้อมันนุ่มมากเลยทุกคน
มาแล้วครับคอร์สแรกครับคอร์สแรก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม คุณผู้ชมคะ
อร่อยจังวะ
คารุมิและก็โยคารุมิครับอร่อยจริงนะทุกคนทำไปเล่นไปซีดไปพร้อมกัน ไม่ต้องอร่อยมากแน่ๆ โอ้โหสีกำลังได้ บ้า
โคตรดี
ไม่นุ่มเท่าอันเมื่อกี้แต่ว่าสู้ฟัน นี่บ้า
โจคารุบิมันแทรกขนาดนี้
เอามันที่ไว้ทานะครับมาย่างกินเล่น
โอ้ย
คอร์สสุดท้ายก็จะเป็นชาร้อนช็อกโกแลตมูสต้องชาก่อน ช็อกโกแลต ไม่ใช่บราวนี่ด้วยช็อกโกแลตเลยเนื้อสัมผัสเหมือนไอติมแต่ไม่เย็น เรียบร้อยแล้วครับอร่อยราคาใช้ได้เลยครับ 11,700 เยนนะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทก็คือที่กินไปทั้งหมดนั้นก็ใครสนใจอยากมาลองอยู่ใกล้ๆ Orange Street เลยนะชินไซบาชิไม่ไกลมากเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านมาให้ search Google Map ได้เลยขอบคุณครับ